การจัดการขยะโดยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเทศบาลแต่เพียงฝ่ายเดียว ก่อให้เกิดการสูญเสียพลังงานและก็ค่าใช้จ่ายในการกำจัดจำนวนมาก เพราะจะต้องขนขยะออกไปกำจัดที่อื่น แต่วันนี้เราจะนำเสนอการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทาง คือการจัดการขยะที่บ้านและชุมชน
ค่ะก็ตอนแรกน้องก็จะเอาขยะมาขายนะคะ เอามาวางไว้ที่ธนาคาร แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแยกขยะค่ะ เป็นประเภทประเภทแต่ละประเภทไปนะคะ พอแยกเสร็จแล้วก็จะมานำมาชั่งค่ะ เป็นแผนกชั่ง พอชั่งคิดเงิน เสร็จแล้วก็จ่ายให้น้องเป็นเงินสดไปเลยนะคะ
อ๋อ ที่นี่มีการจัดการขยะมูลฝอยด้วยวิธีนี้นี่เอง คือตั้งเป็นธนาคารขยะในชุมชนบรมไตรโลกนาถ 21 คอยรับซื้อขยะขายได้จากบ้านเรือน โดยชุมชนมีการแยกขยะเป็น 3 ส่วน ส่วนหนึ่งนำมาขายที่นี่ เช่น กระป๋อง ขวดแก้ว กระดาษ ก่อให้เกิดรายได้ในชุมชน และยังช่วยประเทศชาติ ลดพลังงานในการนำกลับมาผลิตใหม่ด้วย เช่น กระป๋อง ถ้านำกลับมาผลิตใหม่ จะใช้พลังงานเพียง 5% แก้วหรือกระดาษก็เช่นกัน จะใช้พลังงานเพียง 30-33% เท่านั้น อีกส่วนจะเป็นขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหารต่างๆ ก็นำไปหมักทำปุ๋ยหมักชีวภาพได้ สำหรับใส่ต้นไม้ ดูแล้วเขียวสดงดงาม ปลอดภัยด้วยนะครับ และส่วนสุดท้ายคือขยะย่อยยาก เช่น โฟม ถุงแกง จึงเป็นหน้าที่ของเทศบาลพิษณุโลกที่ต้องจัดเก็บไป ซึ่งชุมชนที่นี่สามารถลดปริมาณขยะ เหลือให้เทศบาลจัดเก็บเพียง 30% เท่านั้น อย่างนี้นี่เองล่ะครับ ที่ช่วยให้เทศบาลลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บขยะลงได้
มีการทอดผ้าป่าขยะที่นี้ด้วย ผ้าป่าขยะเนี่ยก็รับบริจาคทุกๆแห่งนะครับไม่เฉพาะในชุมชนเรารับบริจาคจากที่อื่นด้วยในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกก็มีประชาชนเอาขยะมาบริจาค เพื่อมาทำพิธีทอดในชุมชนบรมไตรโลกนาถ21 นี้ด้วยนะฮะนิมนต์พระมาทอด พระป่าเสร็จแล้วก็ขยะที่เหลือนี่ก็ หลวงพ่อท่านก็จะมอบให้แก่ทางชุมชนชุมชนก็ขายให้แก่ร้านรับซื้อของเก่าในโอกาสต่อไป เราก็จะมีรายได้สู่ชุมชนในส่วนนี้ด้วยครับ
เชื่อไหมครับว่าแนวคิดการทอดผ้าป่าขยะพิษณุโลกนี่แหละถือเป็นจังหวัดแรกของประเทศที่ทำกิจกรรมนี้โดยการนำของพระประทินเจ้าอาวาสวัดวังมะสะอำเภอพรหมพิรามนี่เองเมื่อทำแล้วเกิดประโยชน์จึงขยายแนวคิดออกไปรวมถึงชุมชนบรมไตรโลกนาถ21 แห่งนี้ด้วยเห็นไหมล่ะครับว่าการแยกขยะในชุมชนนอกจากจะช่วยจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีในชุมชนแล้วยังมีบุญกุศลตามมาด้วยอีกล่ะครับ
ชุมชนแห่งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในพิษณุโลกที่ช่วยกันประหยัดพลังงาน โดยการคัดแยกนำกลับไปใช้ใหม่ แต่ยังคงมีกิจกรรมรู้ค่าพลังงานอื่นๆ ที่จะติดตามและนำเสนอในครั้งต่อไป